บรรยากาศสดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือถนนประจักษ์ศิลปาคมนะคะแต่คุณผู้คุณผู้ชมจะเห็นว่าไม่ใช่ถนนแล้วแต่ว่าเป็นคลองน้ำนะคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่นะคะตรงนี้คือถนนแต่ตอนนี้ระดับน้ำได้ลดลงแล้วนะคะในช่วงที่ทีมข่าวลงพื้นที่มารายงานสดในตอนนี้ระดับน้ำลดลงสิบห้าเซนติเมตรแต่ดูระดับความสูงค่ะยังอยู่ที่บริเวณช่วงเอวของดิฉันนะคะซึ่งน่าจะประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบแล้วก็ถ้าหากไปบริเวณกลางถนนนะคะก็จะลึกเข้าไปอีกประมาณหนึ่งเมตรสามสิบค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณนี้เนี่ยกว้างแล้วก็ยาวนะคะยาวไปประมาณสามกิโลเมตรกันเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้ถูกน้ำโขงค่ะซึ่งผุดออกมาจากท่อระบายน้ำนะคะแล้วก็เข้าท่วมขังซึ่งรถใหญ่ก็ไม่สามารถผ่านได้นะคะก็มีแต่เรือเท่านั้นแล้วก็รวมถึงชาวบ้านที่จะเข้าออกบริเวณนี้ก็ต้องเดินฝ่าน้ำค่ะไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งช่วงค่ำที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้สิบห้ากันยายนมีรถบรรทุกหกล้อค่ะวิ่งผ่านเส้นนี้นะคะแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างเช่นร้านเพชรนะคะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะจะเห็นได้ว่าข้าวของก็พังนะคะรวมถึงร้านอื่นๆค่ะถ้าหากว่าสังเกตเห็นนะคะตัวของประ ประตูเหล็กดัดนะคะก็ได้รับความเสียหายเช่นกันซึ่งก็มีชาวบ้านนะคะมาร้องช่องแปดบอกว่าให้หาหลักฐานให้หน่อยเพื่อที่จะตามล่าคนขับรถบรรทุกค่ะที่ขับมาในยามวิกาลแล้วก็สร้างความเสียหายนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ซึ่งก็คือน้องรุ่งแล้วก็น้องเพชรนะคะซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ของเมื่อคืนนี้เลยช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะคะที่มีรถบรรทุกผ่านแล้วก็สร้างความเสียหายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องรุ่งน้องเพชรอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าพี่ลุงเขาจะเป็นคนอยู่หน้าละหน้าบ้านหนูแบบว่าอยู่หลังบ้านกับแม่กำลังช่วยกันแบบว่าถ่ายน้ำออกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม
ประมาณสามทุ่มสิบใช่ไหมคะพอดีกำลังไลฟ์อยู่หน้าบ้านพอดีแล้วมันได้ยินเสียงรถดัง
อาจจะขยับเข้ามาหน่อยนิดนึงค่ะ
อ๋อ มันได้ยินเสียงรถดังมากอะค่ะแล้วก็เหมือนก็เลยรอดูเสร็จแล้วมันก็เป็นคลื่นน้ำเข้ามาเหมือนในคลิปเลยอะค่ะแล้วมันก็ซัดทุกบ้านโชคดีที่บ้านโดนแค่เหมือนมวลน้ำเข้ามาค่ะแต่ว่าบ้านอื่นๆก็คือน่ะทั้งมีทั้งกระจกแตกแล้วก็ประตูพังด้วยค่ะ
ซึ่งปกติแล้วบริเวณเส้นนี้เขาห้ามรถผ่านแล้ว
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้เขาห้ามไม่ให้รถผ่านแล้วค่ะแล้วเหมือนมันเป็นรถใหญ่ด้วยแล้วก็ขับเร็วมากๆด้วย
ค่ะมีร้านค้าที่ได้รับผลกระทบประมาณกี่ร้านค้าคะ
โอ้น่าจะเยอะมากๆเลยค่ะน่าจะทั้งน่าจะทั้งเส้นเลยค่ะเพราะว่า
เกินสิบ น่าจะเกินสิบเลยค่ะเพราะว่าเหมือนบ้านฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยค่ะเขาเหมือนกั้นเหมือนผ้าใบแล้วก็เรียงกระสอบทรายไว้อย่างเงี้ยของเขาก็ถล่มลงมาหมดเลยแล้วก็เหมือนร้านเพื่อนที่อยู่ฝั่งทางนู้นอย่างเงี้ยค่ะพวกตู้แช่อะไรอย่างเงี้ยก็คว่ำลงหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะซึ่งมีพลทหารค่ะมาแจกข้าวอาหารแล้วก็น้ำนะคะให้แก่ชาวบ้านในบริเวณนี้ค่ะซึ่งช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะมีพลทหารของกองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานีนำอาหารที่ปรุงสุกซึ่งเป็นอาหารกล่องพร้อมทั้งขนมปังและน้ำดื่มลุยน้ำท่วมที่สูงประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่ง เมตรครึ่งนะคะที่บริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคมเพื่อเอามาให้กับชาวบ้านที่ยังคงตัดสินใจพักอยู่ที่บ้านพักในบริเวณนี้แต่ว่ายังไม่ยอมย้ายออกมาค่ะโดยมีการตะโกนเสียงดังเรียกชาวบ้านมารับข้าวกล่องซึ่งเป็นอาหารเย็นในวันนี้นะคะนอกจากนี้ทีมข่าวก็ยังได้พูดคุยกับพลทหารจินศิลป์ศรีสมพานซึ่งอยู่ในกองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานีก็บอกว่าหน่วยของตนเพิ่งเดินทางมาถึงตัวเมืองหนองคายในวันนี้ก็ค่อนข้างตกใจเพราะที่นี่มีวิกฤตน้ำท่วมที่หนักมากโดยเฉพาะที่บริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคมก็อยากจะให้กำลังใจกับชาวบ้านเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพลทหารจินศิลป์ค่ะ
นึงนะพี่นะ อันนี้เรามาจากที่ไหนกันคะพี่
กองบินยี่สิบสามอุดรธานีครับ
อ่า โชว์ข้าวโชว์อะไรหน่อย
ครับผมข้าวครับ
อ่า อันนี้เราเอามากี่กล่องคะ
แจก เยอะเลยครับเต็มเรือเลยครับ
มาวันนี้กี่รอบแล้ว
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาวันนี้วันแรก
ครับผม
อ๋อ แต่วันนี้เอามาเยอะเลยใช่ไหมคะพี่พอมาเห็นระดับน้ำแล้วนี่ตกใจไหมคะว่าวิกฤตขนาดนี้
ครับผม ตก ตกใจครับผม
อืม แล้ววันนี้เราแจกที่ชุมชนไหนบ้างแล้ว
อ๋อสองสามชุมชนแล้วครับ
อ่า มีชุมชนไหนบ้างจำได้ไหมคะ
บ้าน
ในแถบตัวเมืองอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
อ๋อ ซึ่งชาวบ้านก็เอาไปแล้ว
ครับ
วันนี้เราแจกกี่รอบแล้วคะพี่
สามสี่รอบแล้วครับผมแถบตัวเมืองแล้วก็แถวริม
ค่ะ ค่ะ สู้ไหมภารกิจครั้งนี้
สู้สู้ครับ
อ่า เราเราเห็นคนที่เขาเดือดร้อนแล้วเขาเป็นยังไงหลังจากได้ข้าวแล้ว
สงสารพวกผู้ประสบภัยครับ
ค่ะพี่ อยากจะให้กำลังใจอะไรกับผู้ประสบภัยไหม
ให้กำลังใจ สู้ๆครับ ให้ชาวชาวประสบภัย สำเร็จ ลุล่วงไปโดยดีครับผม
คือผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะ
ครับผม
ค่ะพี่ อันนี้เรามาจากที่ไหนกันคะพี่
กองบินยี่สิบสาม
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์ล่าสุดนะคะมีการรายงานแจ้งเข้ามานะคะว่าระดับแม่น้ำโขงที่สถานีหนองคายตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ สิบสามจุดสามสี่ เมตรแต่ก็ยังถือว่าวิกฤตอยู่ถึงแม้ว่าจะลดกว่าเมื่อวานนี้ซึ่งมวลน้ำนี้ค่ะก็จะไปสถานีต่อไปนะคะที่จังหวัดบึงกาฬแต่ว่าในส่วนจังหวัดหนองคายยังคงวิกฤตไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอโพนพิสัยอำเภอท่าบ่อแล้วก็อำเภอศรีเชียงใหม่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้ค่ะซึ่งนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดจากจังหวัดหนองคายค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องแนนสกิตรีอย่างที่เห็นขอเพลย์ภาพซ้ำอีกรอบหนึ่งเรื่องของการร้องขอข้าวคุณผู้ชมเห็นที่ทางด้านน้องๆทหารเขาเอากะละมังลอยน้ำกันมาไหมฮะนี่ฮะ ผู้ชมฮะนี่คือความรู้สึกของเขาที่อยู่ด้านบนเห็นบอกบางจุดเขาตัดไฟนะฮะตรงถนนประจักษ์เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านบ้านหลายๆหลังเนี่ยก็คือรอข้าวเพราะตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะตลาดปิดหมดนะฮะและดูจากสภาพนี่ฮะจะได้ยินเสียงตะโกนขอข้าวแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่น้องแนนเนี่ยกำลังรายงานเรื่องเกี่ยวกับรถสิบล้อเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงมันมายังไงเป็นจุดที่น้องแนนยืนแช่น้ำอยู่จุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาวิงวอนเขาส่งภาพวงจรปิดมาให้ดู
อืม
ความเห็นแก่ตัวซึ่งเมื่อกี้นี้พี่บินบรรลือฤทธิ์กับพี่ไทยก็บอกขอเลยไอ้รถใหญ่เนี่ยนะฮะเห็นใจชาวบ้านเขากั้นกระสอบทรายกันหน่อยวงจรปิดมันเห็นอะไร
ครับ เอาลองดูหน้าร้านทองก็ได้ฮะวงจรปิดช่วงวันที่สิบห้ากันยาสามทุ่มกว่าๆคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีการกันพวกกระสอบเอาไว้ที่หน้าบ้านแต่ถึงแม้ว่าน้ำมันจะเข้าแล้วเนี่ยแต่อุปกรณ์เขายังไม่ได้เสียหายปรากฏ
นี่ คุณผู้ชมมันจะเป็นคลื่น
ใช่แล้วมาเร็วฮะ
โอ้โห ดูนะฮะ รถขนอะไร นี่เมื่อกี้ร้านทองที่น้องแนนยืนรายงานสดคุณผู้ชมฮะหลายท่านอาจจะงงมันคือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับขอร้องว่าเบาหน่อยพี่ภาพต่อมา
อืม อืม ร้านนี้เป็นร้านอะไหล่อุปกรณ์เรื่องเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะฮะลองดูเดี๋ยววินาทีตอนที่น้ำซัดคือประตูอะ
โอ้โห
ประตูบานม้วนนะฮะ มันไปหมดเลย
นี่ฮะ เพลงอีกรอบหนึ่งฮะแล้วเอามาคู่กันได้ไหมกับร้านทองเปิดทั้งสองมุม
อืม
คุณผู้ชมฮะแล้วเปิดเสียงมันด้วยตอนมันขับรถเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ นี่คือจุดที่ชาวบ้านเขาขอร้องว่าเบาหน่อยเพราะเขาทุกวันนี้คุณผู้ชมแค่ฝนตกทีนึงเขาก็นอนไม่หลับแล้วนะฮะแล้วน้ำที่กระแทกประตูเขาเนี่ยเขาก็ยิ่งเกิดความหวาดผวา ต่อมามีอีกไหม
มันจะเป็นภาพตอนที่เขามาดูความเสียหายแล้วฮะตอนช่วงเช้าคือพอเขาหกล้อผ่านไปก็คือทุกอย่างมันเหมือนผ่านแต่พอตอนเช้าเขามาเปิดดูภาพซ้ายมือเนี่ยสิบหกตอนสิบโมงปรากฏว่าประตูม้วนเขาอะมันหลุดออกมาจากไอ้ตัวเบ้ามันอะ
โอ้โห คุณผู้ชมฮะ
แล้วก็พังอยู่แบบเนี้ย
โอ้โหดูความ ขับรถเนี่ยนะฮะ
อืม
รถใหญ่ของพี่ไม่เป็นอะไรแต่ชาวบ้านเป็นและนี่คือภาพซ่อมประตูเขาใช่ไหม
ครับ ใช่
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่คือจุดถนนประจักษ์ศิลปาคม
มันจะมีคลิปอีกนะ
มีอีก
คลิปอีกอันนึงเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ของเหมือนเขามาการไฟฟ้ามั้งฮะน่าจะมาซ่อมไฟฟ้าแต่คลิปมันสั้นมากๆคลิปเนี่ยจะเห็นประมาณสักสี่วิแต่ว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่กำลังซ่อมอยู่แล้วเหมือนเขาเห็นแล้วแหละว่ารถคันนี้น่าจะมาเร็วปรากฏมาปุ๊บแล้วซัดเลยเนี่ย
อันเดียวกันหรือเปล่า
อืมอืมนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่บอก
ไม่แน่ใจ เนี่ยมันรถใหญ่มากอ่ะดูนะฮะเจ้าหน้าที่จะปลิวตามน้ำเนี่ยฮะ ดูนะฮะเพกรอบฮะ นี่ ถ้าเป็นผมคงจะหลุดคำออกไปแล้วเนี่ยนะฮะนี่เขายังมีเมตตาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพไหนดูสถานที่จริงหน่อยน้องแนนเนี่ยเขาลงไปที่จุดเกิดเหตุแล้ววันนี้ถนนประจักษ์ศิลปาคมปรากฏว่าการซ้ำเติมแบบนี้ทำให้ชาวบ้านเขาบอกเบาหน่อยเถอะพี่เห็นใจกันบ้างคุณสุนารีครับเขาพาไปดูบ้านพักด้วยใช่ไหม ซึ่งเห็นบอกว่าบ้านของเขาก็โดนรถใหญ่เนี่ยวิ่งแล้วน้ำมันพังกระจกแตกหมดเลยคุณสุนารีว่ายังไง
คุณสุนารีบอกว่าบ้านเขาเนี่ยด้านหน้าก็คือมันมีกระจกแล้วก็เบื้องต้นเองเนี่ยตอนน้ำมันมาเนี่ยก็คือน้ำมันก็เข้าปกติแหละยังไม่ได้รับความเสียหายแต่จนกระทั่งประมาณสักสามทุ่มรู้ว่ามีรถหกล้อเนี่ยวิ่งผ่านที่บริเวณด้านหน้าแล้วมันกระเพื่อมอ่ะจนกระทั่งกระจกด้านหน้าของเขาอ่ะเอาง่ายๆคือมันแตกแล้วก็เสียหายกระแทกตรงเนี้ยฮะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับเจ้าตัวบอกว่าสุดท้ายตอนนี้เนี่ยนะฮะเห็นบอกว่านอกจากจะกลัวโจรแล้วยิ่งทำให้เขากลัวมากยิ่งขึ้นเพราะกระจกมันไม่มีอะไรปิดแล้วนะฮะจากรถใหญ่ที่วิ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาเลยวิงวอนว่าใครที่ขับรถใหญ่คุณสุนารีบอกว่าขอความเมตตาถึงพี่น้องที่ถนนประจักษ์หน่อยว่าเขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ยนะฮะแล้วกระจกแตกไม่ใช่แค่ร้านเดียวแนนไปสำรวจตรวจสอบวันนี้แปดร้านรวดนะฮะที่โดนรถพี่ใหญ่เมื่อคืนนี้กระแทกฮะ
ร้องเรียนว่าหนึ่งอยากให้ภาครัฐช่วย ลงมาดูแลพื้นที่จังหวัดหนองคายบ้างค่ะว่ามีความเดือดร้อนถึงขนาดไหนค่ะ แล้วก็สองอยากให้มาอยากให้ช่วยว่ารถบรรทุกที่วิ่งนะค่ะอยากให้แกมารับผิดชอบเพราะว่าผลกระทบของ ชาวบ้านหลายหลังมันมีผลกระทบกระจกแตกหมดค่ะ แล้วทีนี้ น้ำรถก็ต้องมาหาตังค์ซื้อกระจกมาซ่อมบ้านอีกมันจะมีที่ไหนอ่ะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะก็ฝากช่วยให้ติดตามรถบรรทุกอะค่ะที่วิ่งประมาณสามทุ่มกว่าๆค่ะประมาณนี้แหละ ได้ยินเสียงคือมีมีพี่ๆที่อยู่ในร้านในบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามีรถบรรทุก ประมาณสามทุ่มกว่าๆวิ่งผ่าด้วยความเร็วสูงทำให้มีผลกระทบคือกระจกแตกแล้วก็บานประตูมีความเสียหายมาก
คุณผู้ชมครับที่ทางชาวบ้านเขาพูดนี่น่าเห็นใจมากๆคำพูดหนึ่งได้ยินใช่ไหมฮะ น้ำลดต้องซ่อมบ้านแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมประตูกับกระจกที่รถพี่ใหญ่เขาทำลายไปเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะ